นี่ก่อนเดี๋ยวต่อให้มัน
แกก็ฮับสายว่าป้าสีเป็นจะได้วันนั้นอันหมูเจนจิลาไปอีเนาะ มันเขาหัวหมาอีเนาะ
จะพลาดถึง
อ๋อป้าสีเป็นอันอย่างก็อันวันกระดูกป้าสีเคลื่อนอีเนาะไปหาหมอหมอว่ากระดูกเคลื่อน สมัยก่อนป้าสีกระดูกเคลื่อน
วันนี้ตรงกับวันที่ 9
อันนี้ เขียนเล็บเลย
เดือน
หมาอยู่กับเขียนเล็บ
กุมภาพันธ์
จะติดตรงนี้พอดีนะ
2565 นะครับ
อันนี้มันจะพลาดพอดี
ที่สวนภาวนา วันนี้เป็น งานของผู้หญิงโดยตรง
อยู่ไอ้ก็ได้
เพราะว่าผู้ชายนี่ ไม่มีมานะครับ มีแต่โยมจงคนเดียวก็เลย มอบหมายตรงนี้ให้กับ
จงแขนเดียว
สุภาพสตรีนะครับ หรือว่า เทพนารีนี่แหละ เป็นผู้สร้าง นะครับ เพราะฉะนั้นบรรยากาศ ที่สวนภาวนาตอนนี้ก็ วันนี้ตรงกับวันพระนะครับ เป็นวันพระ
หัวเขา
อยากจะให้ดูบรรยากาศ
โอ้มันมัดถึงเลยีเนี่ยแม่
ม คุณแม่ชี มีป้าวันและเจนจิรา เป็นผู้ทำหน้าที่
โยมขึ้นคล่อมมาแล้วค่ะ
ผูก กันแดดกันฝน ทำเป็นชั่วคราวไปก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาแดดเข้ามาเวลาฝนเข้ามาเนี่ยครับจะสาดเข้าไป
มัดถึงไม่ถึงมั้งเนี่ย
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็
โยมขึ้นเหยียบข้างบนคอสองนั่นน่ะ
ต้องมอบหมายให้กับท่านสุภาพสตรีนะครับ
ระวังนี้ไปไว้ ไม่อันนี้ท่านเอามาจากประเทศ
ลืมอันครีมอยู่ฝั่งโน้นใช่ไหม
ทำหน้าที่ ผูก จีวรกันแดดกันฝน
อ๋อ
ชั่วคราวไปก่อนนะครับ
เดินไต่ไปอันนั้นน่ะไต่จับข้างบนน่ะโยมอย่าเพิ่งไปโยมเดินไปเอาครีมก่อน เดินตามคอสองไป
อันนี้มาเรื่องกัน
โยมวางอันนี้ก่อนโยมเดินตามคอสองไป
ไม่กล้าเหยียบนี่เนี่ยเพราะว่าตรงหัวพระพุทธรูปเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรท่าน
อนุญาต โยมวางก่อน
อนุญาตแล้ว
ถ้าเรามัดไม่ถึงข้างบนเรามัดตรงนี้ได้ไหม
ไม่ต้องขึ้นถึงข้างบน
ไปเลยไปเลยไปอย่างน่ะขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้ว
เดินไปเดินตามคอสองไปเอาครีมก่อน ก็ต้องย้ายหลอดไฟออกข้างบนดีไหมถ้าไม่ติดไม่งั้นมันสาดเข้าหัว